ครับสวัสดีครับช่างบ้านบานใจวันนี้ก็นี่ครับติดตั้งบัว เป็นบัวไฟเบอร์ครับนี่ครับโอ้ ตัดยากครับ ใช้ลูกหมูเล็กตัดก็ไม่ได้มันร้อนเนาะ มันก็จะเป็นยางครับติดตรงนี้มาเนาะ ครับช่างบ้านบานใจก็จะมาวัดความกว้าง ครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด สามมิล ครับนี่ครับ เจ็ดสิบเจ็ดสามมิลเนาะ ก็ใช้ฉากเนาะ นี่ครับ จับฉาก งานไม้ต้องจับฉากตลอดเนาะ ขาดฉากไม่ได้เลยเนาะ ครับสูตรเดิมครับนี่เนาะเลื่อยมือครับ โอ้ แล้วก็อย่างเหนียว เลื่อยไม่ค่อยเข้าเนาะ เลื่อยก็ซื้อมาใหม่ ไม่คม ก็ใช้ลูกหมูตัดนะสะดวกครับ แต่มันเป็นยางยืดเนาะจะมาติดลายไม้พวกนี้ครับเราก็จะถลอก ครับนี่ครับ บัวผนัง โอ้ติดเลย เราก็ปาดข้างอีกสักหน่อย เพ่เนาะ เพ่เข้าเหลี่ยมเข้ามุม ก็จับฉากเช่นเคย เดี๋ยวกระดาษทราย ช่วยขัดถูหน่อยนะ คมคม นี่ครับเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราก็เพ่อีกด้านนี้นะ จับฉากสักนิดหน่อยครับ เพื่อทำการเพ่นะ ขีดตรงไหนเลื่อยตรงนั้นเลยนะ นี่ครับ เหลี่ยมข้อมุมเนาะ แล้วเราก็จะมาทากาวผนังตะปูเลย นี่ครับเป็นสูตรโซเว่นเนาะที่ช่างบ้านบาดใจใช้ครับ เป็นแห้งไวครับกลิ่นจะฉุนนิดนึงครับ ทาง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะนี่ครับ ทาเสร็จแล้วเราก็ วางกดลงไปแล้ว ง่ายๆนะ นี่ครับ แล้วก็มีฟองน้ำคอยเช็ดกาวด้วยเนาะกาวพวกนี้มันจะแห้งไว แล้วมันจะแลบหน้าแลบหลังจะไม่สวย เดี๋ยวเราก็มาตัดเข้าเหลี่ยมเข้ามุม นี่ครับเข้ามุมเสา โอ้อย่างยากครับนี่ครับ เหลี่ยมมุมเสานู่นนะครับ นั่นเลยครับ มีสองมาร์คครับที่ปลาย ที่ปลายเสาเลยนะแล้วเราก็เพ่มาเลย มาถึงงานยากแล้วครับเนี่ย เข้ามุมเนาะเข้ามุมเข้าเหลี่ยมครับนี่ครับเป็นงานยากแล้วครับ โอ้กว่าจะได้แต่ละอันนะ ครับ เดี๋ยวช่างบ้านบานใจก็จะยิง กาวกำลังตะปูไปเลยครับเนี่ยครับ ไม่ต้องตีตะปูเนาะ ครับ ไม้ก็จะ เป็นรอยเนาะก็ใช้ตะปูครับ ไม้ไฟเบอร์พวกนี้นะครับเป็นลายไม้ เป็นไม้สังเคราะห์ครับ ในช่างบ้านบานใจก็ แปะไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ยิงข้างเลยครับ แล้วเราก็จะเก็บด้วย สีโป๊เนาะ เราเตรียมมา ทำสีพยายามทำสีให้มันใกล้เคียงกันนะ เก็บรอยต่อรอยตามมุมตามอะไรครับ นี่ครับเข้ามุมเข้าเหลี่ยมไม่สวยเนาะ แล้วเราก็ใช้ผ้าสะอาด เช็ดหน่อย ครับนี่ครับสวยๆเนาะ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมครับนี่ครับ จบด้วยบัวเล็กเนาะ ช่างบ้านบ้านบานใจติดฝาผนังมาแล้วครับนี่ครับ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมครับ สวยๆเลยเนาะอ๋อ ก็เข้าสี่สิบห้ามั่งไม่สี่สิบห้ามั่งก็อยู่ที่เหลี่ยมเสาครับเหลี่ยมเสาพวกนี้เนาะ นั่นครับ เราเขาเสร็จมาแล้วเราก็ต้องตามเข้าไปเนาะ ครับเราเก็บงานให้เรียบร้อยครับ ช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้ก็ ไล่ติดตั้งบัวครับ ก็ได้เยอะอยู่ครับนะครับห้องข้างในครับนี่ก็หน้าห้องน้ำครับ นั่นครับ แล้วนู่นก็นอนในห้องนอนครับ ก็เก็บออกมาแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็น หน้า ระเบียงชั้นสองครับ เป็นระเบียงบันไดเนาะนะครับเหลือตรงนั้นอีกหน่อย ครับช่างบ้านบานใจเนาะมาใส่บัว นี่ครับบัวเชิงผนังเนาะ โอ้อย่างยากครับ นี่ครับใช้กาวพลังตะปูเนาะ อย่างนี้เลยนะครับ มันเหนียวครับเนี่ยครับเป็นสูตรโซเว่นเนาะ เดี๋ยวเราก็มาแปะเข้าข้างผนังเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาจัดระเบียบอีกที บัวพวกนี้ก็ใช้ไฟเบอร์ตัดไม่ได้เลยครับมันร้อนเนาะแล้วก็เป็นยางครับ เราก็จะกดเข้าไปอย่างนี้เนาะ ที่เลอะๆนี่เราก็เอาน้ำมาเช็ด
ยาว
เข้าเหลี่ยมเข้ามุมครับ ก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากครับใช้เวลาครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เรียบร้อยครับเนี่ยไม่ต้องตอกตะปูแล้วใช้กาวติดเลยครับกาวพลังตะปูครับติดแน่นทนนานครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายเนาะต้องใช้ทักษะพอสมควรครับ แล้วเราก็มาเก็บด้วย นี่สีโป๊เนาะ นี่ครับ ทำสีให้ออกมาเหมือนไม้เลยครับแล้วก็เก็บโป๊ แต่งครับนี่ มันก็จะมีช่องว่างนิดๆหน่อยๆครับ พอเราเก็บแล้วก็จะดูดีขึ้นเนาะ ก็จะสวยงามขึ้นครับ นี่ เดี๋ยวเลอะสีผนังเนี่ยเราเราก็เอาสี น้ำพลาสติกมาไล่เก็บอีกทีเนาะ นี่ครับ สวยงามเนาะ ครับนี่ครับบัว ที่ช่างช่างบ้านบานใจครับติดเรียบร้อยไปแล้วครับโอ้โหเข้าเหลี่ยมเข้ามุมครับ สองเด้งสามเด้งเนาะโอ้อย่างยากครับ นี่ครับ นี่เนาะเข้าเหลี่ยมเข้ามุมครับ เยอะแยะไปหมดครับเนี่ยงานช้าเลยครับ แล้วไม้พวกนี้ก็บอบบางครับ โดนใบเลื่อยหน่อยเป็นรอยง่ายครับ นี่ครับ ก็เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ ครับ ในห้องในห้องเนาะนะครับก็เก็บมาแล้วครับติดบัวเชิงผนังเนาะ ก็ยังเหลือหน้าบันไดหน่อยครับ ไม้บัวไม่พอครับแต่ต้องแจ้งเจ้าของบ้านนะ นี่ครับ สวยๆเนาะเข้าเหลี่ยมเข้ามุมครับ นั่นเลยครับหน้าห้องน้ำครับ ตูห้องน้ำเนาะนั่นเลยครับ ก็เป็นงานที่ใช้ทักษะพอสมควรเนาะเขาตัดบัวเข้ารูปเข้ารอยครับ ครับเนี่ย ช่างบ้านบานใจก็ ไล่มาก็เกือบจะหมดแล้วเนาะชั้นบนเนาะนี่ครับ สะอาดสะอาดครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ สู้ๆครับ อย่างเมื่อยหลังครับนั่งติดบัวเนาะทั้งวันนะครับนี่ครับ ไม่ใช้ตะปูสักดอกครับใช้กาวติดเนาะนะครับไม่มีรอยตะปูให้เห็นเลยครับ สวยๆเนาะ นี่ครับ อุปกรณ์ก็เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ <laughs> อุปกรณ์โอ้โห อุปกรณ์ที่จะติดตั้งเนาะ ครับ สวัสดีครับ